เฮ้ย full เชลซีนี่หว่า โอ้โห ว่าที่แชมป์ยุโรปนี่หว่า โอ้โห future ด้วยนะครับโกโลเอ็นโกโลกลางเตะ <laughs> ออกมาทำไม เฮ้ยเอ้ยจังหวะนี้แวร์เนอร์ เฮ้ยบาลินี่บาลินี่ โอ้โหมึงจะทันไหมเนี่ย เอ้ย โอ้โห เรียบร้อย <laughs> โอ้โห แวร์เนอร์
Get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.
ก็กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผมสันติโนหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้พี่จะมาลงแรงนะครับ โอ้โห ตอนนี้แรงพี่ก็3331333แล้วนะครับ โอเค วันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าทำไมพี่ไม่มาเปิดแพ็ค เหมือนเดิมนะครับ เจอกันรอบดึกนะครับ งั้นพี่จะมาเล่น เฮ้ย ฟูลเชลซีนี่หว่า โอ้โห ว่าที่แชมป์ยุโรปนี่หว่า โอ้โห future ด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดา โอ้โห ตัวเราฟิตด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครเข้ามาเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กด sub ให้พี่หน่อยนะครับ แล้วก็ใครอยากได้ ID ก็เหมือนเดิมเลย ใต้ลิงก์เลยนะครับ พี่มีขายเยอะมากเลยนะครับ ใต้ลิงก์วาซานใต้เพจนะครับ โอเค แวนเนอร์นะครับ เอ็นโกโล เอ็นโกโลกลางเต <laughs> โอเค แรด แรดวาซาน โอเค แวนเนอร์นะครับ ปิด อาโนนะครับ โอ้โห ติดว่ะ แรงเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าน่าสนใจนะครับ ฟูอะไรว่าเชลซีเนี่ย ว่าที่แชมป์ยุโรปครับ จังหวะนี้ยังไง โอ้โห จะหลุดเลยเหรอ อลองโซ่นะครับ ลูดิเกอร์ เอ็นโกโล เอ็นโกโล กองเต <laughs> โอเค จังหวะนี้นะครับ โอลิเวอร์คาน เนวี่นะครับ แบ็คแฮม ช่วงนี้ก็พี่ไม่ค่อยได้เล่นลงแรงเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วย แรง1,500พี่เนี่ยจะถึงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห โอเค ยังได้นะครับ จังหวะนี้ แบ็คแฮมปั่นเลย โอ้โห ติดเซฟว่ะ ก็ไม่ค่อยได้มี ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ วีล่านะครับ จังหวะนี้ยังไง ยิงไปดิ ลูเมติเก้ยิงนิ่มๆครับ 1-0 โอ้โห แชมป์ยุโรปจะห้าว มะนาวมันแพง จะบอกให้ โอเค ภูวสิทธิ์นะครับ แวร์เนอร์ยังไง จะห้าว ลีโอเนลนะครับจังหวะนี้ลุมยังไงพลิกหนึ่งทีส่งมาเมสซี่ส่งผ่านหรือเปล่าครับจังหวะนี้ ยิงยิงโอ้ชนเสาโอ้โหเกือบแล้วกู โอเคยังได้จังหวะนี้ โอ้โห เกือบแล้วแชมป์ยุโรป อะไรเอ่ยล้ำหน้าหรือเปล่านะครับ ล้ำหน้านะครับโอเค ปาลินี่นะครับ วีเอล่าแบ็คแฮมนะครับ วีเอล่าแบ็คแฮมเนี่ยผมมองว่าเป็นนักเตะที่พิเศษมากเลยนะครับ2ตัวนะ เล่นแม่งโคตรดีเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีก็แนะนำนะครับแต่ว่าวีเอล่าพี่เป็นแค่ตำนานทองนะครับแค่นั้นแหละ โอลิเวอร์คานนะครับเฮ้ยจังหวะนี้คานออกมาทำไมเฮ้ยจังหวะนี้แวร์เนอร์ เฮ้ยบาลิดี้โอ้โหจะทันไหมเนี่ย เอ้ย โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอ้โห แวร์เนอร์ โอ้โหเรียบร้อยกู โดนยิงขึ้นสนามเลยโอ้โห ไอใครวะไอโอลิเวอร์คานออกมาเตะทำไมพี่ก็ลืมดูนะครับมัวแต่พูดนะครับแม่งเตะเพื่อนตัวเองอีกต่างหากนะครับ โดนส่องไกลเลยโอ้โห แม่ง มันชะลอสลอภาษาสโล เข้าด้วยนะครับโอ้โห <laughs> โอ้โห สุดจัดว่ะเกมนี้มันสุดจัดว่ะ มาแล้วนะครับเนวี่ จังหวะนี้ติดเวล่านะครับโอเคแบ็คแฮมยังได้นะครับ ฮะเวล่ายังไงครับจังหวะนี้ยิงเลยโอ้โหติดว่ะ ยังไง อาลองโซกองเต้นะครับ ข้ามมาติดไวรัตตี้นะครับโอเคจังหวะนี้ ยังไง พลิกมาหนึ่งจังหวะครับยิงโอ้โหติดเซฟโอ้โห ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็บุกอย่างเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับสไตล์เราโอเค ก็เกมนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับพี่ก็แม่งไปพลาดเองนะครับแม่งเอาโอลิเวอร์คานออกมาเตะนะครับเกมนี้ก็น่าจะเชือดหมูอยู่นะครับโอเค พี่ยังไงพี่ก็ต้องชนะอย่างเดียวโอเค รูมครับจังหวะนี้ยังไงล็อกหนึ่งที ปัดได้โอ้โห ได้นกหนึ่งตัวนะครับ <coughs> โอ้โหเจ็บคอขออภัยด้วยนะครับโอเค เมนดี้จะเปิดบอลนะครับจังหวะนี้ ซูมา มาคอสอลองโซนะครับ เชลซีเนี่ย แม่งฟุกได้แชมป์ยุโรป <laughs> หรือเปล่าวะ ปีนี้เอาจริงนะพี่เอาจริงนะ ผมว่าน่าจะฟุกอะ แม่ง มาจังหวะนี้โอ้โหเป็น เมนดี้นะครับ จะจบโอเคจบแล้วนะครับโอเคก็โอ้โหยิง8ตรง5นะครับ ไม่เป็นประตู เป็นประตูแค่ประตูเดียวนะครับโอ้โหเหนียวจัดอ่ะ แต่ว่าไวรัสตีนะครับจังหวะนี้ยังไงยิงโอ้โห ได้นกหนึ่งตัวนะครับ โอเคงั้นก็อย่างที่พี่บอกนะครับจากต้นคลิปนะครับใครอยากได้ ID ใหม่หรือว่ามองหา ID ใหม่ ก็เพจที่ได้เลยที่แนะนำนะครับก็ไม่โกง 100% นะครับ ลิงก์ก็ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับนั่นแหละมีเยอะมากนะครับมีหลักร้อยจนหลักพันอ่ะ อยากได้ราคาไหนก็ลองไปเลือกดูเอาได้นะครับมีเข้ามาทุกวันนะครับแล้วก็พี่ไม่รับ ID มั่วด้วยนะครับเป็น ID ของพี่ล้วนๆเลยนะครับพี่รับมาจากคนดังอีกทีนั่นแหละ แต่ว่าพี่ไม่รับมั่วแน่นอนไม่ต้องทักมาขายนะครับ ออกนะครับ มีเอล่านะครับ ยังไงจังหวะนี้โอ้โหติดว่ะเคิร์สซูมานะครับ <coughs> เจ็บคอขออภัยด้วย นะจังหวะนี้ยังไงแบ็คแฮมนะครับ เนวี่เติมแล้วจังหวะนี้ ได้เปิดหรือเปล่านะครับโอ้โหติดว่ะ ลูดิเกอร์นะครับ อัพเคเลเกอร์ต้านะครับโอ้โหชื่อแม่งโคตรยาวอ่ะโอเค จังหวะนี้เขาได้เตะมุมนะครับ เตะมุมมาซันได้ทุ่มนะครับ เฮ้ยยังไงครับโอ้โหยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบนะครับยิงเลยเหรอ ยิงเลยเหรอ เพราะวันนี้นะครับพี่มาเปิดแพ็คแน่นอนนะครับก็รอรอบดึกนะครับเพราะว่าพี่ต้องทำงานนะครับโอเค ก็นั่นแหละ วันนี้ต้องมีแล้วแหละหนึ่งตัวนะครับโอเคถ้าใครอยากให้พี่เปิดก็สามารถทักเข้ามาในแชทพี่ได้เลยนะครับ เป็นเพจเท่านั้นนะ เฟซส่วนตัวพี่ไม่ตอบนะครับเพราะว่ามันเยอะมากอะคนทักมาเยอะมากอะ ตอบไม่ทันนะครับ วันนี้เขาจะสวนแล้วนะครับ โอเคเมสซี่ยังได้ครับจังหวะนี้ ลุบลุบโอ้ลุบเรียบร้อยโอ้โหไม่ใช่รูมนะครับเป็นฟอร์รันนะครับโอ้โห เต็มข้อขนาดนี้ไม่เข้ากูขายทิ้งอ่ะบอกเลยโอเค ตอนนี้ก็ 2-1 แล้วนะครับ เอ้ยมาจังหวะนี้แวะ โอ้โหแวนเนอร์ได้ยิงโอ้โห ข้ามคานไปนะครับโอ้โหเกือบแล้วกูเกือบแล้วโอเค โอลิเวอร์คานจะเปิดบอลนะครับ มาดาวิดแบ็คแฮมนะครับ ไวรัตตินะครับ มาจังหวะนี้ได้โอ้โหไม่ได้วะ โอ้โห ยังติดโอเคติดนะครับจังหวะนี้เราจะสวนนะครับ <coughs> ก็ตอนนี้พี่ตื่นเช้ามาทำนะครับ ขออภัยด้วย <coughs> เสียงก็อาจจะแหบๆนิดนึงนะครับ ส่งมาจังหวะนี้เมสซี่ปั่นเลยนะครับโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบสวยแล้วนะครับแต่ว่ายังได้เตะมุมนะครับ พี่จะเปิดเข้าโกโอ้โห <laughs> เปิดเข้าโกแม่ง โอ้โห หลังโกเลย เมนดี้นะครับ ลูดิเกอร์ อักเกเรโคยต้าโอเค มาจังหวะนี้นะครับติดโควาซินนะครับแวนเนอร์แทงมาเมสซี่ได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้ ได้หรือเปล่ายิงโอ้โห เกือบแล้วเกือบหายแล้วนะครับซึ่งเขามีโอกาส2ครั้งแต่ทำไม่ได้นะ โอ้โหกูก็เกือบแล้วกูอะ จังหวะนี้นะครับ เมสซี่นะครับเมสซี่ลากไปแล้วนะครับจังหวะนี้ จะยิงเองหรือเปล่าโอ้โหมึงล้มตัวนอนทำไมวะฮะ ถ้ายิงดีๆก็อาจจะเข้าแล้วนะ โอ้โหเมสซี่กู ดูการเตะ การเปิดนะครับโอเคติดนะครับโอ้โห อัตกลิโคยต้านะครับ เปิดมาไม่มีอะไรนะครับแบ็คแฮมยังเก็บได้โอเค จังหวะนี้จะได้อีก โอ้โหไม่ได้วะจะได้อีกประตูหนึ่งหรือเปล่านะครับตอนนี้เวลาโทษอยู่4นาที แบ็คแฮมยิงแม่งเลยโอ้โหติดนะครับโอเค เกมนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับก็อาจจะเป็นสกอร์นี้เลยนะครับโอเค งั้นก็ฝากกดไลค์กด sub ให้พี่หน่อยนะครับโอเค งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับคืนนี้พี่มาเปิดแพ็คเหมือนเดิมนะครับโอเคไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub ให้พี่หน่อยนะครับโอ้โหโอกาสยิงโคตรเยอะอะพี่ โอ้โห แต่ว่าแรงขึ้นมานิดเดียวนะครับโอเคงั้นก็บ๊ายบายเจอกันวันหน้าเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
Just wanna get lost, get faded, get high off the love we're making. Go home with you.